เราต้องเอางานของเรามาแลกกับท่านเราไม่ต้องการขอตังค์เฉยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็คือเอางานมาแลกแล้วเราจะได้มีพลังมีกำลังที่จะอยู่กินและเราจะสามารถที่จะเดินหน้าทำสิ่งดีๆให้กับสังคมได้ต่อไปนะครับก็ฝากกันไว้ช่วงนี้เราจะคุยกันเรื่องเพลงนิดนึงก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะไปเรื่องอื่นแล้ว
ครับครับครับ
เรื่องเพลงก็ต้องฝากกันไว้ก่อนนะครับตอนนี้ก็โฆษณาขายของครับอย่าลืมนะครับว่าไปซื้อได้ทั่วนะ
ครับได้ทั่วประเทศครับ
ได้ทั่วประเทศแล้วก็เซเว่นมีไหมอ่ะ
เซเว่นยังไม่มีครับเพราะว่าเรา
มีครับมี
มีแล้วเหรอ
คือผมไปขายหน้าเซเว่นอยู่ครับ
อ๋อ ถ้าเกิดว่าเจอตรงที่ไหนก็เป็นว่า
คือ
ครับครับ
ซื้อได้หน้าเซเว่น
คือดูง่ายๆว่าถ้ามีพรรคเขียวจะลงโลกหมายความว่า
ครับซื้อได้เลยครับซื้อได้เลยเจอผมเจอปั๊บเจอ
ซื้อได้เลยครับ
อ๋อได้
น้ำเจอน้ำซื้อได้
และนี่คือสัญลักษณ์ของพรรคเขียวก็คือ peace
เพจครับคือ
ก็คือสันติภาพตอนนี้เราต้องการสันติภาพให้กับมนุษยชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วย
ครับ ครับผมครับผม
เรา ต้องเรียกร้องสันติภาพแล้วก็เสรีภาพให้กับสิ่งแวดล้อมต้นไม้สัตว์ป่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ
ครับครับครับ
เอาละครับช่วงแรกนี่เราก็ให้กับเรื่องของอัลบั้มนี้ไปอย่างเต็มที่แล้วครับเดี๋ยวช่วงที่2ช่วงที่3ของรายการเนี่ยนะครับก็คือช่วงที่2ที่เราจะคุยกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยในเรื่องของ ความคิดและก็แนวการทำงานนะครับและเดี๋ยวก่อนตอนนี้เราบอกกันเลยมีอะไรที่ผู้ชมจะไปชมเราได้เนี่ยอย่างไรบ้างมีคอนเสิร์ตอะไรหรือยัง
อ่า ครับครับครับตอนนี้ต้องถาม
มี ได้ครับ
นายกครับรัฐครับครับนายกครับ
ได้เลย
นายกพรรคเขาจะแจ้งเรื่องรายละเอียดตรงนี้เองครับ
ครับสวัสดีนะครับก็มีคอนเสิร์ตนะ Job to Do คอนเสิร์ตใหญ่วันที่ 26 นะครับที่ตลาดสยาม 24 วันศุกร์ เอาลูกเอา
26 เดือน
เร็วลาว
26 เดือน
เอาเข้าไป
นี้ป่ะ
รู้แล้วจะหนาวอยากให้เธอยิ้ม
26 เดือนนี้ครับ อย่ายับอยู่กับที่
มันร้อนนะครับ 26 นี้ที่สยาม 24 คอนเสิร์ตเปิดอารมณ์ Job to Do เอาลูกเอาคิดดีทำดี
และมันอยู่ตรงไหนครับ
ที่จตุจักรกรีนครับ
ครับติดกับสวนจตุจักรเลยครับติดกับสวนจตุจักรครับ
ครับผมก็อย่าลืมนะครับวันที่26 กรกฎาคม
ครับ
น่าจะตรงกับวันศุกร์
ครับใช่ใช่ครับ
สุขครับสุขครับสุข
วันศุกร์นะครับ
แต่ว่าวันนี้จะมีปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆที่พักเขียวครับที่บ้านคุณโนเดียวช่วยบอกสถานที่หน่อยว่าตรงไหนวันนี้
ครับก็สถานที่ปาร์ตี้เล็กๆแล้วก็แต่มีด้วยรอยยิ้มมีด้วยพลังของการร่วมกันปลูกต้นไม้ ที่ ศูนย์บัญชาการพรรคเขียวอดีตเคยเรียกว่าร็อกเซอร์วิสชาวนาเดี๋ยวนี้เพื่อนๆจำเลยร็อกสว่าง อยู่ที่เลียบทางด่วนรามอินทราซอย 15 ประดิษฐ์มนูธรรม ครับเข้าไปนิดเดียว ก็อีกนิดนึงก็เจอเลยครับ
ครับผมก็เท่ากับว่านั่นเป็นที่ทำการพรรคเขียวว่างั้นเถอะ
ครับครับเป็นศูนย์แห่งรอยยิ้มครับ
ที่จะประสานงานกันได้คือไปที่นั่นนะยิ้มอย่างเดียวเลยนะ
ครับครับครับ ครับยิ้มยิ้มครับยิ้มเพราะว่า
ไปแล้วมีรอยยิ้มตลอด
มันเรื่อง ภายนอกมันเครียดเยอะครับภาวะเศรษฐกิจเงินทองหาลำบากแต่เราต้องยิ้มเอาไว้ยิ้มเพื่อสู้สู้เพื่อจะ
ใช่
มีรอยยิ้มแล้วก็สันติภาพแล้วก็ต้นไม้เขียวๆเยอะแยะไอ้เยอะแยะกิ้วกิ้ว
ถ้าพูดถึงเรื่องไอ้นี่กันนิดนึงนะครับเรื่องของการ ปลูกต้นไม้การเก็บขยะเนี่ยสังเกตไหมว่าบางทีเราไปเรื่องของการที่เราไปสนใจเรื่องเก็บขยะ คนดูว่าเราเพี้ยน
ครับครับครับ
ไม่
ไอ้
มัน
ค่อยบายครับ
สิ่งที่มันดีๆเนี่ยแต่คนกลับดูเพี้ยนๆเพราะสิ่งที่ความคุ้นเคยของเด็กรุ่นใหม่เนี่ย ความที่ค่านิยมใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ต้องฝากกันไว้แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อครับในช่วงที่2แต่ท้ายช่วงนี้เอาสักเพลง
สักเพลงอ่ะ
ง่าย
ก็เพลงนั้นที่ว่าคือที่ว่านั่งคุยกับทางครอบครัวของแฮมเมอร์กันมา
ๆใช่
ก็จากประวัติของแฮมเมอร์และเรื่องราวที่ว่าเราได้ศึกษาแก่กัน ก็เหมือนพี่มาน้องนะครับก็ มีเพลงอยู่เพลงที่ว่าผมเพิ่งเขียนเสร็จแล้วก็อยากจะ ลองฟังดูแล้วกันนะเดี๋ยว
ได้ได้ได้
จะให้น้องอำนาจก็ คือเป็นเพลงของเรื่องราวที่ว่า ไม่อยากเห็นสังคมไทย มีความรุนแรง
อืม
นะอยากให้อยู่กันอย่างสงบประมาณนั้น
ดี ถ้างั้นฟังเขาสองคนเราก็ออกไปก่อนดีกว่า
โอเค
ครับเดี๋ยวฟังจ๊อบแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่2ครับช่วงที่3สิไม่ใช่ 2ช่วงที่3ของรายการครับแล้วเดี๋ยวกลับมาครับ
โอเค นก
บินลา ตัวน้อย บินลอยไป สุดขอบฟ้า
สันติภาพ
ชาวประชา เราจะอยู่กันอย่างไร
มันแค้นครับ
มันแค้นครับ มันคับแค้
มันคับแค้น
น
ชายแดนลุกร้อนเป็นไฟ
ลุกร้อนเป็นไฟ แล้วเด็กน้อยจะถามใคร อะไรคือสันติภาพ
จึงเถิดมวลประชา เดินเข้ามา เพื่อสันติ
จะไทยพุทธอิสลามหรือคริสต์ ทุกคนมีสิทธิ์เรียกร้อง ร้องกันเข้าไป ร้องเพลงให้โลกกึกก้อง บิลาเอ๋ยเจ้ายังกูร้อง เสียงเพลงแห่งสันติภาพ
จะรบกันทำไมเราเพื่อนกันทั้งเพ ทั้งคนบอกคนเลเราก็พี่น้องกันคุณจะขาวคุณจะดำก็ไม่สำคัญเกิดตายตรงใจตรงนั้นคุณก็คือคนไทยศักดิ์ศรีของคนอยู่ที่ตรงไหนเกิดบนพื้นดินไทยคือศักดิ์ศรีของคุณ ศักดิ์ศรีของคุณอยู่ที่ตรงไหนเกิดบนพื้นดินไทยคือศักดิ์ศรีของคนไทย โอ้ One love, one heart, let's get together and feel alright. One love, one heart, let's get together and feel alright. One love, one heart, let's get together and feel alright. จึงเถิดมวลประชาเดินเข้ามาเพื่อสันติจะไทยพุทธอิสลามหรือคริสต์ ทุกคนมีสิทธิ์เรียกร้อง ร้องกันเข้าไป ร้องเพลงให้โลกกึกก้อง เวลาเอ่ยเสียยังกูร้องเสียงเพลงแห่งสันติสุข โอ้ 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 จะรบกันทำไมเราเพื่อนกันทั้งเพทั้งคนบอกคนเลเราก็พี่น้องกันคุณจะขาวคุณจะดำก็ไม่สำคัญเกิดแต่ตรงใดตรงนั้นขึ้นก็คู่คนไทยศักดิ์ศรีของคนอยู่ที่ตรงไหนเกิดบนพื้นดินไทยคือศักดิ์ศรีของคุณศักดิ์ศรีของคนอยู่ที่ตรงไหนเกิดบนพื้นดินไทยคือศักดิ์ศรีของคนไทย นกบินลา ตัวน้อย บินลอยไป สู่รวงรัง ปีกของเจ้า มีพลัง ความหวังคือการโบยบิน